สวัสดีครับ ผมนิวนิสสันครับผม สังกัดชอยละวันสาขาสายาครับ วันนี้ถ้าเกิดจะให้พูดถึงความประทับใจในแบรนด์นิสสันก็ สามารถบอกได้เลยครับผมว่ามีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับแบรนด์นี้บ้างนะครับ คือหนึ่งคือความท้าทายที่เกิดขึ้นครับ จากการขายของแบรนด์นี้ครับ การนำเสนอสินค้าของแบรนด์นี้ครับ ต้องยอมรับว่า แบรนด์เราเป็นรองคู่แข่งสองสามแบรนด์ แต่ เทคโนโลยี เกี่ยวกับการติดรถ เทคโนโลยีด้านความปลอดภัย และในเรื่องของราคา ของเราไม่ ราคาไม่สูง เทคโนโลยีไม่ได้เป็นรองใครเลย ทำยังไงถึงนำเสนอสินค้าแบรนด์นี้ให้ลูกค้าเชื่อถือ ให้ลูกค้ายอมรับ นั่นคือความท้าทายครับ และถ้าเกิดความท้าทายที่ที่เรานำเสนอและลูกค้าเชื่อถือได้ ลูกค้าเชื่อถือในตัวเรา เชื่อถือในแบรนด์เรา แล้วลูกค้าสามารถซื้อสินค้าไปจากแบรนด์เราได้ นั่นคือความประทับใจครับ ประทับใจทุกครั้งที่เห็นลูกค้ารับรถด้วยรอยยิ้ม ประทับใจทุกครั้งที่ลูกค้า หยอกล้อกับเราด้วยความสุข มีความสุขในการซื้อสินค้าของแบรนด์นิสสันแบรนด์เรา ประทับใจทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มต่างๆของลูกค้าวันที่ได้สนทนาต่างๆ อีกเรื่องหนึ่งคือ รายได้ครับ รายได้แบรนด์เราแบรนด์นิสสัน ถามว่าตอบโจทย์ผมไหมตอบโจทย์ครับ เมื่อก่อนผมเป็นพนักงานประจำ มาถึงแบรนด์เนี้ยมาอยู่แบรนด์นี้คือรายได้เกิดจากความขยันครับ ยิ่งขยันมาก ยิ่งได้มาก ยิ่งขยันมาก ยิ่งรับมากครับ ต่างๆ พวกนี้คือความประทับใจที่เกิดขึ้นกับแบรนด์นี้ครับ แล้วก็คิดว่าจะอยู่แบรนด์นี้อีกนานแสนนานครับ ยังไงก็ตามฝากลูกค้าด้วยครับ ถ้าเกิดเลือกซื้อรถ นิสสันยังไงให้เลือกถึงนิวนิสสันนึกถึงนิวนิสสันครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปหน้าและโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ